สาวอีสานทอดหมูสามชั้น SawEsanBanthung ไปเบิ่งในตู้เย็นเห็นมีผักคะน้าสาวอีสานก็เลยคิดเฮ็ดเมนูคะน้าหมูกรอบสู่กินจ้ะอันนี้เป็นสูตรของสาวอีสาน สาวอีสานก็สิใส่ซอสปรุงรสน้ำตาลรสดีซีอิ๊วขาวน้ำมันฮ้อนแล้วสาวอีสานสิได้ลงผัดพร้อมกันเลยจ้ะอันนี้เป็นสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่ง เห็นมีคะน้าสาวอีสานก็เลย หมูที่เขาทอดเป็นหมูสามชั้นอยู่แล้วเฮ็ดเป็นหมูกรอบได้ แต่สาวอีสานเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กินจ้ะกระทะข้าวฮ้อนแล้วสาวอีสานเริ่ม ปรุงเลยนะจ้ะสาวอีสานกับปรุงพร้อมกับ ที่เขาจะลงกระทะ สาวอีสานก็เอาส่วนผสมลงไปแล้วนี่แหละค่ะเป็นสูตรที่เฮ็ดกินง่ายๆสูตรสาวอีสาน เดี๋ยวผักสลัดเขาก็ได้ชิมรสจ้ะ ชิมเบิ่งก่อนนะจ้ะชิมรสชาติก่อน แซ่บแล้วจ้ะ นี่นะจ้ะเป็นเมนูที่เฮ็ดกินกันง่ายๆเสร็จแล้วผัดคะน้าหมูกรอบสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่ง ทอดหมูสามชั้นแล้วสาวอีสานเห็นมีผักคะน้าสาวอีสานก็เลยเฮ็ด คะน้าหมูกรอบสู่กินไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้าคะน้าหมูกรอบสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่ง เฮ็ดกินแบบง่ายๆแซ่บๆ